เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวของหนุ่มเพชรตะวัน ถึงจะหน้าตาดีแต่ก็ทำเอาสาวถึงกับปิดไฟใส่ เพราะเรื่องกินปลาร้าที่เป็นอาหารสุดโปรดของสาวๆ ไปชมกันอีกครั้งว่าเหตุผลเรื่องนี้คืออะไร
หนุ่มโสดคนต่อไป
You got me on my knees. I don't need no roses on my bed. If I could pull you closer to me, babe. Ain't nobody touch me like you can. I just need some closure, a little closure. I don't need no roses on my bed. If I could pull you closer to me, babe, closure. I don't need no roses on my bed. If I could pull you closer to me, babe.
ว้าวว้าว
Ain't nobody touch me.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า แม่ชุดขาวราวกับเจ้าชายคล้ายกับเจ้าบ่าว
ครับผม
อ้าว
คุณ
ยังไง
คุณหล่อมากคุณโสดจริงปะเนี่ย หรือคุณแค่ต้องการรับจ็อบ
จริง เออโสดจริงครับ แล้วก็วันนี้ครับอยากจะหาคนที่พร้อมเดินไปด้วยกัน แล้วก็พร้อมใช้ชีวิตใช้การกินไปด้วยกันครับผม
ใช้อะไร โอ้ยใช้การกินไปด้วยกัน พร้อมกินพร้อมกิน กิน เออ
เอาละ
อืม
หนุ่มโสดสาวๆอยากรู้จักคุณแล้วล่ะครับแนะนำตัวเลยดีกว่า
ครับ สวัสดีครับ ผมเพชรตะวันนะครับ กินเก่งเลี้ยงง่าย ผ่อนคลายทำตัวสบายๆเวลาอยู่ด้วยกันนะครับ
เพชรตะวัน
เพชรตะวันครับ
ชื่อเล่นคือ
ชื่อเพชร
เพชร
เพชร
ตัดสินใจเลยครับชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ยังไง
เฮ้ย เฮ้ย
ดับไปหนึ่งคนเหลือยี่สิบเก้าคน เรามาทำความรู้จักหนุ่มโสดคนนี้ให้มากขึ้นดีกว่านิสัยการกินเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
ครับผม
คบใครเรื่องการกินเหมือนไม่เป็นประเด็นแต่เป็นเรื่องใหญ่ มาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ในแง่ของการกินและดับไฟได้ทุกเมื่อครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรตะวันธราดลรัตนากรครับ อายุ ยี่สิบหก ปีครับ อาชีพ ผมกำลังทำอยู่นี่แหละครับ นี่คืออาชีพของผมครับ การเป็นพิธีกรพากิน พาเที่ยวนะครับ ร้านไหนอร่อย ร้านไหนดี เพชรพาไปแน่นอนครับ แล้ววันนี้ครับ เพชรจะพาสาวโสดทั้ง สามสิบ คนนะครับ มากันที่ร้านเนื้อ ใครที่ชอบทานเนื้อเหมือนเพชรนะครับ ผมร้านนี้ห้ามพลาด คิว Ultimate Buffet ร้านใหม่ย่านอารีครับ มาดูกันครับว่าความฟินของเนื้อร้านนี้จะฟินขนาดไหนครับ ตามพี่มาเลยครับ ถ้าถามว่าชอบกินเนื้อขนาดไหนก็ชอบมากแบบที่สุดในชีวิตแล้วคือถ้าเกิดว่ามีเกาเหลาเนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือถ้าร้านอาหารตามสั่งอ่ะก็ขอสั่งเป็นแบบที่มันเป็นเนื้อถ้าเกิดว่าไปเดทกับสาวอ่ะแล้วต้องกินเนื้อด้วยไหมถ้ากินเนื้อจะพิจารณาเป็นพิเศษถ้าเป็นมังสวิรัติหรือกินเจตลอดชีวิตอย่างเงี้ยไม่เอาตอนนั้นอ่ะผมอ่ะก็จีบสาวด้วยแหละก็เลยเลือกร้านแบบเนื้อจัดเต็มเลยไปถึงร้านเนี่ยสั่งมาเต็มโต๊ะอย่างเงี้ยผมก็ติ๊ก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 ไปแต่สุดท้ายอ่ะเขาเลือกอะไรรู้ไหมครับเขาเลือกสั่งอันเนี้ย คือสั่งแต่ผักอ่ะแล้วก็กินเห็ดกินผักอะไรเงี้ยแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเอาพอเราถามเขาเขาก็บอกว่าวันนั้นเขาไม่ค่อยหิวซึ่งพอผมอ่ะมาถามเพื่อนเขาเพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงมันเป็นมังเว้ยเฮ้ยมึงมันเป็นมังเว้ยผมก็เลยบอกเขาตรงๆว่าเธอเราไม่ได้ชอบคนที่แบบไลฟ์สไตล์แบบกินมังสวิรัติอะไรเงี้ยเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าไลฟ์สไตล์มันไม่เข้ากันแต่ถ้าถามว่าผมไม่ชอบอะไรผมไม่ชอบส้มตำเรียกว่าไม่ได้ไม่ชอบธรรมดาแต่ไม่กินเลยแล้วถ้าไม่ได้เลยคือปลาร้าไม่ว่าจะใส่ในเมนูไหนอย่างเช่นเนื้อราดซอสปลาร้าอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่กินต่อให้เป็นเนื้อก็ตาม <laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะก็ไม่กินปลาร้า อันนี้อันนี้กินปลาร้ากันเหรอคนเดทของผมมากินได้ไหมกินได้แค่ส้มตำไทยที่ไม่ใส่ปลาร้าถามว่าเบอร์ไหนของปลาร้าที่ไม่ได้เลยแค่กลิ่นก็ไม่ได้แล้วถ้าสมมติว่านี่เป็นห้องแอร์ห้องหนึ่งแล้วถ้าเราต้องมานั่งกินข้าวกันตรงกลางถ้าคุณสั่งปลาร้ามาผมไม่เอาผมเหม็นของผมเพราะฉะนั้นถ้าทานปลาร้าจากทุกวัน everyday อยู่กับผมยากจริงถ้าคุณอยากกินปลาร้าคุณชวนเพื่อนกินได้เลยผมไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับผมขอเป็นแบบทานเนื้อทานบุฟเฟ่ทานหมูอย่างอื่นดีกว่าครับอันนี้ไม่ติดเลยฝากถึงสาวๆทุกคนที่ยังเปิดไฟไว้นะครับเรื่องกินผม meat lover แต่ love you forever เป็นคุณได้ไหมครับอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
ดับไปสิบเจ็ดคนเหลือสิบสามคนผมบอกแล้วว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่เสมอ
ใช่ค่ะ แล้วคุณเกลียดกลิ่นเหม็นขนาดไหนคะเนี่ย
แล้วคุณไปยืนตรงนั้นทำไมฮะ
เขาบอกว่ากลิ่นก็ไม่ได้ปลาร้า
ฮะ
อันนี้ไม่น่าใช่ปลาร้าอันนี้น่าจะเป็นปลาเค็ม
ไม่ได้เลยกลิ่นนิดนึงก็ไม่ได้เหรอ
ถึงว่าเดินยืนบิดอยู่ เออจริงๆอ่ะทานได้ครับก็คือถ้าคุณสั่งมาทานกับเพื่อนทานในร้านส้มตำอะไรเงี้ยคือผมอ่ะก็อยู่ในโต๊ะนั้นได้แต่ถ้าเป็นห้องแบบสมมติว่าเราอยู่ในห้องเนี้ย
อืม
แล้วถ้ามีคนนึงเอาปลาร้าเข้ามากินอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะแบบผมอาจจะไม่ชอบแค่นั้นเองแค่นั้นเองครับ
อืม
เขากินได้
แต่ว่า เขากินได้แต่ผมไม่กิน
เขากินได้ถ้าแฟนเรากินแล้วมั้งที่รักจะไปห้องน้ำจุกหน่อยจุกหน่อยจุก
อ่าก็ก็ก็จูบได้ก็จูบได้แต่ผมกั้นหายใจ
ไม่จริงหรอก ปลาร้ามีผลมากนะคะนะ
อืม
คุณมีปัญหาเรื่องกลิ่นของอาหาร
มีมีครับ
อ่านอกจากปลาร้าคืออะไรฮะ
ถ้าหลักๆของผมมีสามอย่างแล้วผมว่านี่ตึงสามอย่างเลยปลาร้าหนึ่ง
ครับ ปลาร้า อืม
สองคือพริกน้ำปลา
อืม
แล้วก็ทุเรียน
อ่ะทุเรียนเข้าใจได้เพราะว่า
บางคนไม่ชอบจริงๆ
โลกนี้มีคนสองประเภทคือ
อืม
ค่ะ
มนุษย์ทุเรียนกับมนุษย์ไม่กินทุเรียน
ใช่
กลางๆไม่มีส่วนใหญ่
แต่น้ำปลาพริกคุณก็มีปัญหาเหรอฮะ
น้ำปลาพริกคือตัวผมมันไม่กินอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมเจอมาจากประสบการณ์อ่ะคือตอนที่เราเรียนในช่วงประมาณม.ปลายอะไรเงี้ย
อ่า ฮะ
มันจะมีถ้วยน้ำปลาที่เป็นถ้วยแก้วอ่ะวางอยู่
อ่า
ครับ
และไอ้เพื่อนผมมันปัดแล้วมันตกใส่ตัวผมคุณคิดดูตอนกลางวันอ่ะหลังจากพักเที่ยงไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
เราต้องนั่งในห้องเรียนที่แบบตัวเรากลิ่นเหม็นน้ำปลา
แล้วมันก็คือกลิ่นที่แบบ
แล้วมันก็กลิ่นที่มันฝังใจฝังใจเราแบบนั้นเอง
ฝังใจ เออผักฉุนต้นหอมกระเทียม
แม่โยนเข้าตัวเองอีกแล้วว่า เราอะ
ผักฉุนผักเฉยๆ
ขึ้นช่ายก็มีกระเทียมก็มีไม่เห็นจะต้องยกตัวอย่างต้นหอมเลย หลายครั้งแล้วนะ อ่ะมาลองถามสาวๆดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น ลิ้นปิงทำไมดับไฟอ่ะ
หนึ่ง เขากินเนื้อหนูไม่กินเนื้อหนูกินเจ สองเขาไม่กินปลาร้าสามเขาไม่กินทุเรียน
ซึ่งคุณกินทุกอย่าง
โกรธ กินทุกอย่างแต่ไม่กินเนื้อ
อ๋อ
แล้วเขาก็ยุ่มยุ่มยุ่ม
โอเคโอเคชูครีมทำไมคุณดับไฟอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยหน้าหนูก็มาจากอุดรธานีค่ะ
อ่า
คนอีสานค่ะ คนอีสานค่ะ
อ่า อ่า
กินว่ากินปลาร้าบ่ได้
ค่ะ
สมมติว่าให้บ้านหนูเนี่ยเขาก็จะกินปลาร้ากันใช่ไหม
อ่า
อ่ะลูกเขยอ่ะเดินเข้ามาอุ้ยกินบ่ได้มันเข้ากันบ่ได้จ้ะ มันก็ต้องแยกกันจ้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ทุเรียนอีกค่ะนะมันบ่ได้ แม่หนูชอบกินน้ำพริกน้ำปลาหนึ่งก็บ่ได้อีก
เรื่องกินนี่ใหญ่สุดเลยนะ
อ่าโอเคโอเค
ก็จบกันแล้วก็บ่ได้จ้ะ
ใบเดี๋ยวนะใบตองบอกมันหน่อยซิว่าพี่เข้าใจแล้ว ตายตายตายเป็นประเด็นลองดูคนเปิดไฟบ้างดีกว่า
เขาตรงสเปคหนูค่ะตั้งแต่แรกที่เห็นเลย แล้วก็ส่วนเรื่องกินหนูก็รู้สึกว่าหนูอะกินปลาร้ากินทุเรียนกินน้ำพริกน้ำปลาแต่ก็รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ชอบอะมันก็จัดการเรื่องกินได้
สละได้
ใช่เพราะว่าอยากใช้นามสกุลเดียวกับเขา
ว้ายค่ะ
บอกได้คำเดียวว่ารอดตายแบบหวุดหวิดเพราะเรื่องกินปลาร้าดันเป็นเมนูโปรดของสาวๆหลายคนแต่โชคยังดีที่สาวๆบางคนรับได้กับเรื่องปลาร้าเปิดไฟไว้จนได้จูงมือคู่เดทไปเป็นที่เรียบร้อย